สวัสดีค่ะคุณป้อม
สวัสดีค่ะ วันนี้ป้อมก็
ค่ะ วันนี้คุณป้อม มีดีอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
วันนี้ป้อมก็จะแชร์เคสของพ่อนะคะ
ค่ะคุณพ่อค่ะ
คือค่ะ พ่อเป็นเส้นเลือดในสมองแตก เนื่องจากแกทากินเหล้าแล้วก็สูบบุหรี่บวกกับแกทำงานเยอะ
อืม ค่ะ
แล้วก็พักผ่อนน้อยด้วยนะคะ
ค่ะ
มีความมีอาการความดันสูงแล้วก็เส้นเลือดแตกนะคะแต่ว่าเป็นเส้นเลือดฝอยนะ มีผ่าสมอง
ค่ะ
ผ่าสมองไปข้างนึง เพื่อเอาเพื่อเอาเลือดออกนะคะ ก็คือตอนนี้แกก็หัวไม่ไม่ปกติอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากที่ป้อมสมัครตัวแทนไปแล้วป้อมก็แบ่งอูมิไปให้พ่อทานด้วย
อ่า ตอนหลังจาก
หลังจาก
หลังจากที่ท่านอ่าได้ผ่าตัดอะค่ะ ท่านมีอาการอะไรบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็จะคือจะจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะค่ะ ก็นอนแล้วก็แม่ก็กายภาพบำบัดนะ อยู่กับที่อะ
ค่ะ เป็นผู้ป่วยติดเตียงเลยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่ค่ะ แต่ว่าก็พยายามกายภาพเพื่อให้แกเดินได้นะ
อืม
พอหลังจากแบบที่ป้อมสมัครอ่ากับตัวแทนนะคะ umi อะค่ะป้อมก็ส่ง umi ไปให้แกทานที่บ้าน
ค่ะ
แล้วทีนี้แกป้อมก็บอกว่าให้แม่นะให้แกทานวันละซองนะป้อมไม่ตอนนั้นป้อมก็ยังไม่เข้าใจอะไรมากมายนะก็ให้ทานวันละซอง
ค่ะ
ทานไปได้สิบวันอ่ะ แกลุกขึ้นเดิน แต่ว่าเอาเก้าอี้อ่ะเดินตะเกาะตะเกาะไปนะ
อืม
แล้วก็เข้าห้องน้ำเอง
อืม
เข้าห้องน้ำเองได้ ซึ่งแม่โทรมานะก็คือถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะ
ค่ะ อืม
และทีนี้แกก็ดีใจมาก แกก็บอกว่าอุ้ยเนี่ยพ่อเดินได้แล้วอะไรเงี้ย <laughs> ดีใจมากเลยอะไรเงี้ยป้อมก็ดีใจเหมือนกันนะดีใจจนน้ำตาจะไหลอ่ะในตอนนั้นน่ะเออ
ค่ะ อืม
ก็คือทำให้พ่อช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว คือแม่ไม่เหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ต้องช่วยพ่อพยุงพ่อ คือสิ่งที่มหัศจรรย์สำหรับอุมิก็คือตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ช่วยพ่อป้อมที่แบบว่าเดินไม่ได้
หลัง
ช่วยให้แกกลับมาช่วยเหลือตัวเองได้อีกครั้งอะค่ะ
ค่ะ อืม หลังจากที่คุณพ่อผ่าตัดอะค่ะ แล้วมาทาน umi นี่กี่วันคะ
พ่อผ่าตัดมาตั้งแต่ป้อมอายุสิบหกนะ
อ๋อ ผ่าตัดมานานแล้ว
ตอนนั้น แล้วป้อมมาสมัคร
โอ้แล้วก็ผ่าตัดมานานแล้วแล้วท่านก็อยู่ติดเตียงมานานแล้วอะเหรอคะ ติดเตียงมากี่ปีเอ่ย
ค่ะคือกายเอ่อคือทำกายภาพอะแต่ว่าแกยังเดินไม่ได้ คือแบบว่ามันยังไม่
อืม
มันยังแบบคอยตอดเข้าห้องน้ำแล้วบางทีก็ไปไม่ได้เนี่ยไม่มีแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ท่านเป็นอยู่อย่างนี้มากี่ปีอะคะ
อืม
จนกว่าจะมาเจอ
ตอนที่จนกว่าจนกว่าที่ป้อมจะมาสมัครumiน่ะ
umi
ประมาณเจ็ดแปดปีได้
โอ้
ไม่แน่ใจว่าสิบปีหรือเปล่าอะแต่ว่าหลายปีอยู่นะอืม
ค่ะ อืมก็คือ
ก็เป็นอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ ก็คือเกือบ สิบ ปีเลยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ
ใช่
เดินไม่ได้
ใช่ใช่
อ๋อ หลังจากที่มาเจอ umi และได้ทาน umi ไปวันละซอง สิบ วันนะคะ ทำให้คุณพ่อสามารถที่จะเริ่มเดินได้ เริ่มช่วยตัวเองได้
ค่ะ
ค่ะ นะคะ แล้วก็ทำให้สุขภาพคุณพ่อแข็งแรงขึ้นเรื่อย ๆ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ก็คือแกก็มีไตด้วยนะมีหลายโรคนะ ตั้งแต่แกเส้นเลือดแตกก็ก็คือมีหลายโรคเข้ามารุมเร้า
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ทั้งหัวใจทั้งไตอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ค่ะ
ไตอ่ะแกจะอยู่ที่ที่สองกับสามอ่ะอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เคยลงมากกว่านี้อะค่ะแกจะอยู่ในระดับนี้อะค่ะ
อืม ค่ะ อืม โอเคนะคะ ก็ขอให้คุณพ่อนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นไปเรื่อย ๆ เลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับเคสนี้ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.